ตลาดคลองสวนตั้งอยู่ริมคลองประเวศบุรีรัมย์ในพื้นที่สองจังหวัดคือจังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ ตลาดคลองสวนเป็นตลาดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ถ้าย้อนกลับไปในอดีตการเดินทางเข้ากรุงเทพโดยทางเรือเป็นการเดินทางที่รวดเร็วและสะดวกที่สุด เรือจะแล่นจากประตูน้ำท่าถั่วจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านตลาดคลองสวนแห่งนี้ก่อนจะเข้าสู่ประตูน้ำกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับวิถีชีวิตของชาวคลองสวนทั้งชาวไทยจีนชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมมีการผสมผสานของวัฒนธรรมได้อย่างลงตัวและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับซึ่งจะเห็นได้จากสิ่งก่อสร้างเช่นโรงเจวัดและสุเหร่าจะตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะชมบรรยากาศของวิถีชีวิตแบบย้อนยุคชิมอาหารอร่อยทั้งคาวและหวานและยังได้ชมสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าก็สามารถแวะไปชมได้ทุกวันครับที่ตลาดคลองสวนร้อยปีแต่บรรยากาศจะคึกคักที่สุดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
โอ้โห
เป็นไงลูกตลาด
ของกินเยอะมากๆ
นะฮะเก่าไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเสายังเก่าเลย
อาจจะเกินร้อยปีนะคะถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออไอ้เกินนะมันเกินประเทศไทยมีตั้งพันกว่าปีลูกโอ
โอ้อาหารเยอะมากเลย
้ อาหารเพียบเลยแล้วไม่สงสัยเลยเหรอว่าตลาดมีแค่นี้เหรอ
ยังก็ยังเดินอยู่แต่ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมตลาดมันสุดอยู่แค่ตรงนู้นเองเหรอพ่อ
ก็เนี่ยละคน
ห้าร้อยเมตรไหมเนี่ย
คนก็ตกใจมาถึงปั๊บเห็นกันนี่บอกอ้าว
เอ๊ะงง แค่นี้เหรอ
ตลาดร้อยปีมีแค่มีแค่นี้เหรอพอเดินแล้วก็เลยกลับไปเลย
ใช่ มี
เยอะเลยพอกลับไปเลยก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แท้จริงตลาดร้อยปี
มีคนเป็นมาแล้ว ค่ะ
คลองหลวงเนี่ยมัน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 ไม่ใช่ของเล่นเล็ก
อ่ะ แล้วมีใครมาอยู่ด้วยสวัสดีค่ะ
อ๋อประธานชุมชนค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ใส่ชุดจีนด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อ
ไป
เน่งน้อยเน่ศรีค่ะประธานชุมชนหมู่ที่หนึ่ง
เดินไปด้วยเดินไปด้วยกันดีกว่า
ตลาดคลองสวนร้อยปีค่ะ
ค่ะ
เอาละพี่นั่งน้อยโอ้โหนี่ โอ้โหนี่นี่เดินมาก่อนเอาเริ่มนี้ก่อนพี่นั่งน้อย
ค่ะค่ะอันนี้
นี่อะไรล่ะ
เอ่อรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นนะคะ เมื่อปีสี่เจ็ดของตลาดคลองสวนร้อยปีที่ได้รับมา
อืม อ๋อ
แสดงว่าตลาดนี้ได้รับรางวัลเป็นตลาดที่มีสถาปัตยกรรมดีเด่นที่สุด
เด่นค่ะคือคืออันนี้ค่ะคือตัวอาคาร
ดูโบราณ
แล้วลูกไปสงสัยแล้วแค่นี้มันจะดีเด่นได้ยังไง
เดี๋ยวต้องมีอะไรดีๆแน่
แน่ละพี่น้อย
มีค่ะเชิญ
ต้องเข้าไปดูข้าง
พา
ข้าง
ใน
ไปเลยครับ
ในค่ะเชิญข้างในเลยนะคะ
มองสาดไป
โอ้
ต้องสาดไป
เหมือนตุ๊จีนเลย
ไอ้นี่ที่พ่อถึงบอกว่า คนน่ะเข้าใจผิดเพราะนึกว่ามาแค่สะพานแล้วกลับ พอเดินเข้ามาลูกตอบพ่อที่มัน ตลาดมันยาวขนาดไหนเนี่ย
สุดลูกหูสุดลูกตาเลย
สุดลูกหูลูกตาพ่อกะคะเนว่านี่ความยาวเกือบกิโลพ่อคิดว่าเนี่ยยาวที่สุดแล้ว
ไม่ไม่ไม่อยากนี่ยากที่สุด
ค่ะ
นี่ทำอะไร
ปล่อยเต่า
เออปล่อยค่ะ
ขอเห็น
มีอะไรบ้างอะคะอยากปล่อยอะ
มีเต่ามีปลาไหล
นี่แล้วปล่อยตรงนี้เนี่ย
ปล่อยตรงนี้ได้เลยป่ะงั้นหนู
ค่ะปล่อยในคลองนี่ค่ะ
คลอง
ขอปล่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้ปล่อยเต่าไม่ต้องมากเลยลูกนี่ปล่อยเต่านี่ลูก
เอา สิบตัว
ยกขึ้นแค่นี้
<laughs> พ่อดีชอบตลกให้ทุกคนดู
ไม่ใช่
ปล่อยความทุกข์ความโศกจะได้ไม่มีทุกข์สาธุ
เป็นไงลูก ลองนับขั้นไปบางทีจะได้ใบหวย
เสียงอะไร
เออนี่เป็นแมวประจำ
นักกว่าหนึ่งสองสามสี่
ประจำสะพานนี้เพราะไม้ลายมันเฝ้าอยู่นี่ทุกทีเลย
ห้า หก เจ็ดพ่อไปก่อนนะคะ
อ่าเป็นแมวประจำสะพาน
หนึ่งสองสิบเก้ายี่สิบเก้า
ยี่สิบ
สามสิบ
โอ้ย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบขั้น
เฮ้ย มันน่ากลัวมากเลยนะคะเหมือนกับมาเล่นรถไฟเหาะเลย ได้สามสิบเหมือนกันค่ะ
ณบัดนี้เราได้ยืนอยู่บนสะพานไม้ที่สูงที่สุด
พ่อ
เท่าที่มีในประเทศไทย
และเก่าดูเก่าและเล็กที่สุดและแคบที่สุด
และเก่าร้อยกว่าปี รู้จะเห็นความเป็นอยู่ที่ชาวบ้านอยู่อย่างมีความสุข
ไม่สิ่งที่แบงเห็นคืออะไรรู้ไหมคะคือคนเราอยู่ด้วยกันสามัคคีกันได้ค่ะพ่อ
อะไร ใช่นั่นสุเหร่า
มองไปด้านนู้นเนี่ยคือวัดไทยนะ
วัดไทย
เถิบมาหน่อยเนี่ยเป็นสุเหร่าของมุสลิม
และลึกไปแค่นั้นก็เป็นพวกคริสเตียน
คริสเตียนซึ่ง
อืม
ทุกอย่างผสมผสานกันได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะชาวบ้านก็อยู่อย่างมีความสุขแต่ตอนนี้
ค่ะนามสกุลของเจ้าของตลาดค่ะ
เจ้าของตลาดคือทั้งอร่อยคือทั้งสะอาดนะแล้วหัวหมูแบบนี้ท่านผู้ชมครับ มันลูก เป็นหัวหมูต้มแบบโบราณแล้วก็ต้มตรงนี้จริงๆนะมามาต้มจริงนะ
อืม
หมูที่นี่มันจะปลอดภัยเพราะว่าของเราหมูกินลำไม่มีสารเร่งเนื้อแดง
อื ม
จ้ะนั่นเนื้อ
กุนเชียงที่นี่มันเป็นสูตรโบราณสูตรน้ำอ้อย
อืม
อ๋อน้ำอ้อยลงเหรอ
ไร้มัน ไร้แป้ง
อืม
ไร้สาร
อืม
รสชาติอร่อยเข้มข้นรส
ไร้รสชาติ
จัด
เอ้ยไม่
ไร้รสชาติด้วยเหรอ
ไม่หลาย
รสชาติอร่อยค่ะ
<laughs>
อันนี้คือสารสมุนไพรเป็นสารกันบูดของชลา
ใส่ ใส่ใส่ในกุนเชียงเหรอ
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ตำตำแล้วไปเคี่ยวน้ำพอมีน้ำแล้วก็ เอากากออกเอาแต่ดินแต่น้ำ
อืม อันนี้สูตรคนจีนโบราณเลยเหรอ
สูตรแท้จิ๋ว
เออก็จิ๋วเนี่ย
อืมมันจะออกหวาน
แล้วกุนเชียงของเราเราจะหั่นเป็นชิ้น
อืม
เนื้อนะคะ
อืม
มันเราก็แยกออก
อืม
อืม
เอ็นก็ไม่มี
อืม
เป็นเนื้อล้วนๆ
เอาละนี่คือตำนานรักและตำนานอร่อยของยายพร
อืมกับแปะเงิน
กับตาแปะเงินอายุต่างกันนิดเดียวสี่สิบปีเท่านั้นนะ
อร่อยจริงๆสี่สิบกว่าปีเอง
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานกุนเชียงนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้ออย่างไรให้ได้กุนเชียงที่มีคุณภาพตามต้องการเพราะในท้องตลาดมีกุนเชียงขายมากมายอยู่หลายร้าน สำหรับวิธีการง่ายๆและสะดวกที่สุดก็คือการสังเกตจากเชือกที่ผูกกุนเชียงนั่นแหละครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีการแบ่งออกเป็นสามเกรดก็คือ ชั้นเยี่ยมจะใช้เชือกสีแดงหมายถึงว่าเป็นกุนเชียงที่มีส่วนผสมของเนื้อเยอะที่สุด รองลงมาครับจะใช้เชือกสีเขียว และสุดท้ายชั้นสามจะใช้เชือกสีขาวครับ
โอ้โหพร้อมเลยเยอะแยะเลยนี่คือ
อาหารเยอะมาก เมนูเป็ด
เมนูเป็ดของเจ๊เจงเขา
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
อันนี้เป็น
ไอ้ที่แปลกนี่
เป็นปูหอยจอปู
จ้อปู
ไอ้
นี่
ปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนื้อปูล้วน
จ๋า ค่ะ
ไอ้เนี่ยที่แปลกครับพ่อพ่อเขาแรกเขานึกมาผิดที่นึกว่าของอีสาน
ทำไมคะ ค่ะ
เพราะเขาเรียกปากเป็ด
ค่ะ
แต่ความจริงเจ๊เจงสมัยเตี่ยเขาทำมานานแล้วเขาเรียกคางเป็ด
คางเป็ดค่ะ
อ่า
ผมก็งงไปด้วยเอ๊ะไอ้เจ๊จะผิดหรือเปล่า
คางของเป็ดเหรอคะ
ค่ะช่วงคางเนี่ยจะ
อ๋อ
มันทำไม
มีลิ้น
ที่มีลิ้นด้วยอ่ะ
ไม่มีลิ้นนะคะอันนี้เป็นลิ้นค่ะ
อร่อยมากนะ
อันไหน
ก็ก็เนี่ยเหรอฮะเนี่ย
อ่าลองทานดิคะ
โอ้ยกรอบเลย
แล้วก็คือน้ำจิ้มอันนี้ค่ะจุ่มน้ำจิ้ม
อะไรนี่มันแปลกไปร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาเยอะแล้วไม่เคยมีคางเป็ด นะนี่คิดต้องสั่งขาดไม่ได้
ใช่
และก็เป็นบะหมี่ด้วย
นี่ดูเส้น
บะหมี่
เพราะบะหมี่จะ
เพราะว่าเป็นเส้นทำเอง
เจ๊เจงก็ทำเองตีเองเดี๋ยวก็กินถึงจะรู้
นี่เลย
จะกินแห้งก็ได้จะกินน้ำก็ได้
อืม
แล้วจะกินเป็ดพะโล้สั่งต่างหากก็ได้
ได้ค่ะเป็นเมนูที่สองก็คือหอยจ้อเนื้อปูล้วนๆค่ะ
ของเล่นกินเล่นก็มี อ่า สั่งระหว่างรอ
เนาะ
อ่าระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ระหว่างรอ
เอ๊ะแล้วเราเจ๊เจงเนี่ยมามีประวัติค้าขายมานานกันยังไงฮะ
ให้เดาได้ไหมคะ แต่ก่อนต้องขายในเรือแน่เลย เพราะอยู่ติดน้ำ
อ่า โอเคค่ะ
เอา
ใช่ใช่ไหมคะ
ลูกคุยไปพ่อจะกินไอ้บะหมี่เนี่ยเพราะว่าอร่อยนะ
เป็นยังไงคะแล้วอยู่ดีๆยกคนขึ้นบกได้ยังไง
ก็คือว่าขายพอขายดีก็เริ่มต้นขึ้นเรือมันสะดวกกว่าการที่อยู่ในเรือเพราะอยู่ในเรือมันจะทำลำบากกว่า
อ่า อ่า ค่ะ
ถ้าขึ้นบกมันก็จะขายง่าย
อ๋อเรือลำใหญ่ไหมคะ
เมื่อก่อนนี้ก็เป็นเรือเป็ดเรือกำปั้นเป็ดเรือเป็ดขายที่อ่า
อ๋อ แล้วก็พายไปใครเรียกเราก็จอด
แวะขายค่ะอ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอืม
เขาบอกสมัยก่อนขายชามละห้าสิบตังค์เหรอ
ห้าสิบตังค์ค่ะ
ตัง
โอ้
กี่ปีคะกี่ปีมาแล้ว
ก็ตั้งสมัยพ่อก็
ก็รวมมาถึงป่านนี้ก็แปดสิบสี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
พ่อพ่อนี่สี่สิบกว่าปี
แต่รุ่นพ่อ รุ่นพ่อบอกขายอย่างเก่งวันละสามสิบตัวก็โอเคแล้ว
โอเคสมัยนี้ขายร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว
การเดินทางไปชิมเป็ดพะโล้เจ๊เจงนะครับร้านตั้งอยู่ในตลาดคลองสวน เริ่มต้นการเดินทางกันครับจากถนนพระรามเก้าขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ขับตรงไปเรื่อยๆให้สังเกตทางซ้ายมือนะครับจะเห็นป้ายตลาดคลองสวนร้อยปีหลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายจากแยกมอเตอร์เวย์เพื่อเข้าถนนอ่อนนุช ขับตรงไปอีกประมาณสิบห้ากิโลเมตรจะพบกับสำนักงานเทศบาลตำบลคลองสวนอยู่ทางขวามือครับจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายวิ่งตรงไปอีกสามร้อยเมตรทีนี้ก็จะถึงตลาดคลองสวนแล้วล่ะครับ
โอ้โห วันนี้นี่อิ่มอร่อยสนุกสนานจริง ๆ เลยนะคะพ่อแวะกันมาได้ค่ะตลาดคลองสวนนะคะร้อยปีรับรองว่าจะต้องถูกใจแล้วอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย
ในร้าน